จะขายแฟรนไชส์ต้องทำอะไรบ้าง ผู้ประกอบการหลายคนเมื่อธุรกิจได้รับความนิยม สินค้าและบริการขายดิบขายดี จนมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์แต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นอย่างไร แต่ถ้าอยากขายแฟรนไชส์จริงๆ วันนี้ ThaiFranchiseCenter จะแนะนำแนวทางและขั้นตอนในการขายแฟรนไชส์ให้ทราบ เพื่อเป็น guideline ที่ถูกต้องค่ะ 1. ศึกษาหาความรู้ แน่นอนว่าเจ้าของธุรกิจหลายคนไม่มีความรู้เรื่องแฟรนไชส์มาก่อน ดังนั้นก่อนจะขายแฟรนไชส์ควรศึกษาหาความรู้ เรื่องการสร้างระบบแฟรนไชส์จากแหล่งถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สื่อต่างๆ หรือสมาคมแฟรนไชส์ 2. สร้างร้านต้นแบบ แม้ว่ากิจการของคุณจะขายดี แต่ก็ใช่ว่าจะขายแฟรนไชส์ได้เลย จำเป็นต้องขยายร้าน หรือสร้างร้านต้นแบบเพิ่มอีก 2-3 สาขา เพื่อจะได้รู้ว่าสาขาที่ขยายไปนั้นมียอดขาย และรายได้เหมือนกับร้านที่บริหารอยู่หรือไม่ โดยร้านต้นแบบต้องอยู่ในทำเลแบบเดียวกัน จะทำให้รู้ว่ามีต้นทุน ค่าใช้จ่าย ยอดขาย กำไรมากน้อยแค่ไหน เพื่อนำไปคิดคำนวณงบลงทุน 3. จดเครื่องหมายการค้า เมื่อมีร้านต้นแบบแล้วต้องไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและบริการ รวมถึงจดทะเบียนอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายการค้าและบริการ ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ เพื่อจะได้รับความคุ้มครองจากการที่คนอื่นลอกเลียนสินค้าและตราสินค้าของคุณ ซึ่งสามารถฟ้องร้องเอาผิดได้ และยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริง 4. วางโครงสร้างทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นค่าแฟรนไชส์ ค่าสิทธิต่างๆ งบการลงทุน ระยะเวลาคืนทุน ยอดขาย กำไร ซึ่งโครงสร้างทางการเงินเหล่านี้คุณสามารถทราบได้จากร้านต้นแบบ จะทำให้รู้ในแต่ละวันว่าต้องขายมากน้อยแค่ไหน ยอดขายแต่ละวันเท่าไหร่ 5. จัดทำคู่มือปฏิบัติงาน คู่มือปฏิบัติงานที่ต้องส่งให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์ ซึ่งการจัดทำคู่มือแฟรนไชส์ทำได้ทั้งในรูปแบบเอกสารและรูปภาพ โดยสิ่งที่ต้องมีในคู่มือปฏิบัติงานแฟรนไชส์ อาทิ ขั้นตอนการทำงานต่างๆ การผลิต การจัดวางสินค้า การแต่งกาย การจัดซื้อวัตถุดิบและสินค้า การเปิดปิดร้าน การขาย การบริการ การฝึกอบรม รวมถึงการจัดทำโบรชัวร์ เป็นต้น 6. การทำตลาดขายแฟรนไชส์ มาถึงตอนนี้เป็นการนำเสนอธุรกิจแฟรนไชส์ให้ผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์ได้รู้จัก คุณอาจนำเสนอธุรกิจผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเว็บไซต์ Facebook Line IG รวมถึงการออกบูธแสดงสินค้า โรดโชว์ จัดสัมมนา และที่สำคัญการโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจแฟรนไชส์ผ่านสื่อต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้เร็ว นั่นคือ 6 ขั้นตอนสำหรับเจ้าของธุรกิจที่คิดจะขายแฟรนไชส์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ